สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง
제가 그때 대학생 신분에 대학교 등록금 정도를 거기에 이제
투자를 하셔가 지고
네, 하신 거, 한 거죠.
이게 사실 또 세계적인
고장을 또
이 고장을 또
네, 네. 또 기획들을 해야지 또 모셔올 거 아니에요. 사실 그거 준비는 일 년 걸렸어요.
นับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมา YouTube ช่อง คาร์เกิร์ล ของเกาหลีใต้ ก็ตกเป็นที่สนใจของผู้คนในวงกว้าง โดยมีสามีภรรยาคู่หนึ่ง คอยนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับรถโดยเฉพาะ ส่วน คาร์เกิร์ล ก็เป็นเจ้าของช่อง สามีของเธอมีชื่อว่า ปีเตอร์ พัก ซึ่งแตกต่างจากช่องไฮโซคนอื่นๆของเกาหลีใต้ ที่จะเอาแต่เปิดกล่องช้อปปิ้ง เนื้อหาในรายการของพวกเขาค่อนข้างจะเป็นสากล โดยการขับรถซุปเปอร์คาร์คันแล้วคันเล่า ไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆรอบโลก รถสปอร์ตที่คนธรรมดาทั่วไปคงไม่มีวันได้มีโอกาสขับ นอกจากรถสปอร์ตรุ่นต่างๆแล้ว บ่อยครั้งที่คาร์เกิร์ลยังปล่อยคลิปที่เหมือนจะเปิดเผยตัวตนแท้จริงเกี่ยวกับตัวเองลงในช่อง YouTube อยู่บ่อยๆ เช่น การไปเข้าร่วมปาร์ตี้รับรองของราชวงศ์อังกฤษ แล้วก็ได้สนทนากับท่านเคาท์อีกด้านหนึ่ง ก็มีสมาชิกครอบครัวแมคคลาเรน ผู้ผลิตรถสปอร์ตสมรรถนะสูง พาไปเยี่ยมชมโรงงาน และอธิบายรายละเอียดต่างๆด้วยตัวเอง รถหรู วิวสวย อาหารเลิศรส ความไฮโซหรูหราของชีวิตในอุดมคติ ประกอบกับหน้าตาที่สวยงาม และรอยยิ้มอันสดใสของคาร์เกิร์ล ทั้งหมดนี้ราวกับเป็นชีวิตในฝันที่ทุกคนไม่มีทางได้สัมผัสด้วยตัวเอง ช่องของคาร์เกิร์ลกระตุ้นให้ผู้คนทั่วไปรู้สึกสนใจใคร่รู้ในไลฟ์สไตล์ของบรรดาคนชั้นสูง ไม่นานหลังจากนั้น นอกจากบรรดาคนรักรถสปอร์ตแล้ว ช่องของเธอก็ยังดึงดูดผู้ชมทั่วไป ให้เข้ามาติดตามรับชม จนมีแฟนคลับมากถึง สามแสน คน ภายในระยะเวลาสั้นๆ ขณะเดียวกัน นับวันทุกคนก็ยิ่งเริ่มรู้สึกสงสัยในตัวตนที่แท้จริงของคาร์เกิร์ลมากยิ่งขึ้น เช่น เธอเกิดที่ไหน แล้วทำอะไรกันแน่ เป็นแชโบที่ร่ำรวยที่สุดในเกาหลีใต้ เหมือนที่เคยบอกไว้ในช่องของตัวเองจริงๆหรอ ไม่อย่างนั้นเธอจะไปเกี่ยวข้องกับบรรดาชนชั้นสูงในอังกฤษ และแมคคลาเรนได้อย่างไร นอกจากนี้ก็ยังสามารถเปลี่ยนรถสปอร์ตได้ทุกวันอีกด้วย ยิ่งสงสัยในตัวคาร์เกิร์ลมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีคนพยายามค้นหาข้อมูลที่เธอเปิดเผยไว้ในคลิป ไปสืบเสาะหาเบาะแสที่เกี่ยวข้อง เพื่อวิเคราะห์จำนวนทรัพย์สินที่เธอมี ในคลิปของคาร์เกิร์ล เธอเคยพูดเอาไว้ว่า ปีเตอร์ ซึ่งเป็นสามีคือโปรดิวเซอร์รายการเรียลลิตี้โชว์เกี่ยวกับรถที่ดังที่สุดอย่าง Top Gear ของเครือ บี บี ซี และเป็นผู้ถือหุ้นรุ่นแรกของเทสลา มีคนพบว่าปีเตอร์ระบุไว้ในหน้าเพจหลักและนามบัตรของตัวเองว่าหัวหน้าโปรดิวเซอร์ Top Gear เกาหลี ถ้าหากเขาถือหุ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเทสลาตามข่าวลือจริง ถ้าอย่างนั้นปีเตอร์ก็ไม่ใช่คนรวยระดับธรรมดาแล้ว ต้องบอกก่อนนะคะว่าราคาตลาดของเทสลาในปัจจุบันมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนล้านดอลลาร์ ถ้าหากมีหุ้นอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปีเตอร์ สามีของคาร์เกิร์ลก็จะมีทรัพย์สินอยู่ถึงหลายพันล้าน ทว่านี่ยังไม่ใช่ทั้งหมด ในช่องของคาร์เกิร์ลเคยมีคลิปหนึ่งที่เธอเดินทางไปยังสำนักงานใหญ่ของเบียร์เชจู โดยบอกว่าตัวเองต้องการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของเกาหลี จึงได้ทุ่มทรัพย์สินที่มีเกือบทั้งหมดไปกับเบียร์ดังกล่าว ซึ่งเป็นแบรนด์เกาหลี โดยแม้จะไม่ได้บริหารเองโดยตรง แต่เธอก็เป็นผู้ถือหุ้นหลัก ตั้งแต่หุ้นของเทสลาไปจนถึงการเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของเบียร์ แถมยังขับรถซุปเปอร์คาร์ไม่ซ้ำคัน ชีวิตละเมียดละไมและดีงามของพวกเขา ในช่องคาร์เกิร์ลเพียบพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง และอิสระเสรีในการใช้ชีวิต ถือเป็นรูปแบบไลฟ์สไตล์ในฝันของใครหลายๆคน ประเด็นและกระแสที่มีต่อคาร์เกิร์ลจึงทำให้สถานีโทรทัศน์เริ่มสนใจในเรื่องราวของพวกเขา ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด รายการทอล์กโชว์ของช่อง ที วี เอ็น ก็ได้เชิญพวกเขามาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นเรื่องรถ โดย เอ็ม ซี ของรายการนี้ก็คือยูแจซอก ด้วยรูปแบบที่น่าสนใจ ทำให้รายการมีเรตติ้งที่สูงมาก ซึ่งครั้งนี้ทั้งคาร์เกิร์ลและปีเตอร์ผู้เป็นสามีต่างก็ตอบคำถามของพิธีกรอย่างคล่องแคล่ว พร้อมทั้งได้อธิบายเรื่องข่าวลือเกี่ยวกับการถือหุ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเทสลาด้วย ปีเตอร์พูดอย่างถ่อมตัวว่าข่าวลือโอเวอร์ไปหน่อย ตอนที่อีลอน มัสก์จัดงานเชิญชวนนักลงทุน สมัยแรกเริ่มก่อตั้งเทสลานั้น ตนเองบังเอิญเป็นเพื่อนบ้านของเขา เนื่องจากรู้สึกสนใจเกี่ยวกับรถมาตั้งแต่เด็ก และยังเขียนบล็อกเกี่ยวกับรถ ดังนั้นจึงโชคดีได้มีโอกาสทดลองขับเทสลารุ่นแรก ตอนนั้นเขายังเป็นเพียงนักศึกษา แต่ก็รู้สึกว่านี่น่าจะเป็นนวัตกรรมที่จะเป็นกระแสในอนาคตได้ ดังนั้นจึงตัดสินใจลงทุนด้วยเงินก้อนหนึ่ง ไม่เยอะ แค่ประมาณค่าเทอมของมหาวิทยาลัย เขาบอกว่าคาดไม่ถึงว่าเมื่อเวลาผ่านไปหลายปี มูลค่าทางตลาดของเทสลาจะพุ่งสูงเกินกว่าที่เขาคาดคิดไว้ ถ้าหากเขารู้ก่อน แน่นอนว่าย่อมต้องทุ่มเงินไปมากกว่านี้ พร้อมทั้งแสดงท่าทีเสียอกเสียดาย ก่อนสุดท้ายจะพูดอย่างถ่อมตนว่าตัวเองเป็นเพียงแค่ผู้ถือหุ้นเล็กๆ ไม่ได้โอเวอร์เหมือนที่ลือกันในเน็ต
아, 제가 확실하게 말씀드릴 수 있는 거는
네.
일단은 너무 이건 과장된
아, 그렇습니 까.
인터넷에서 좀 너무 와전된 그런
네. 어, 채석 회사 옆집에 또 이제 두 분.
제 가, 제 가
예. 아.
결혼 하기 전 이에요.
대 학 생 그 제가 그때 당시 이제 자동차 블로그를 운영하고 있어서
아.
이 전기 자동차가 어떤 차인지 너무 궁금하잖아요.
ไม่เพียงเป็นเพื่อนบ้านของอีลอน มัสก์ แต่ยังมีโอกาสได้สัมผัสกับรถเทสลารุ่นแรก ทั้งๆที่ยังเป็นเพียงนักศึกษา แม้ปีเตอร์จะพูดอย่างอ่อนน้อมถ่อมตัว แต่เรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อของเขาก็ทำให้เต็มไปด้วยสีสัน นอกจากนั้น คาร์เกิร์ลกับปีเตอร์ยังบอกในรายการอีกว่า พวกเขากำลังวางแผนจะเชิญนักออกแบบรถเฟอร์รารี่ชื่อดังมาที่เกาหลีใต้ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนักศึกษาและบรรดาผู้สนใจในประเทศ โดยก่อนหน้านี้พวกเขาเคยจัดงานสัมมนาที่เชิญมาริซิโอ โคบี หัวหน้านักออกแบบของเฟอร์รารี่มาคอยช่วยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการออกแบบรถแก่นักศึกษาด้วยตัวเอง ซึ่งทำให้พวกเขาประทับใจมาก อนาคตจึงอยากจะทุ่มเทแรงกายและแรงใจในด้านนี้ต่อไป แม้รายการจะตัดช่วงนี้ออกไม่ได้เผยแพร่ แต่คาร์เกิร์ลกับปีเตอร์ก็ได้นำเทปดังกล่าวมาโพสต์ลงในช่อง YouTube ของตัวเอง โดยในคลิปนั้น พวกเขายังได้มอบภาพต้นแบบรถเฟอร์รารี่รุ่นใหม่ล่าสุดในเกาหลีใต้ พร้อมทั้งลายเซ็นของนักออกแบบให้กับพิธีกรทั้งสองคน เมื่อคลิปนี้เผยแพร่ออกไป ทุกคนก็ยิ่งยกย่องสองสามีภรรยาคู่นี้ว่าเพียบพร้อมทั้งความสามารถและบารมี ไม่เพียงสามารถเชิญนักออกแบบเฟอร์รารี่มาได้ แต่ยังวางแผนจัดกิจกรรมอันยิ่งใหญ่ให้กับคนที่รักรถมากถึงขนาดนี้ เป็นอะไรที่สุดยอดมากจริงๆ ทุกคนต่างก็ออกมาคอมเมนต์ชื่นชม และจากรายการนี้เองก็ทำให้คนทั่วไปที่เพิ่งรู้จักช่องของคาร์เกิร์ลเป็นครั้งแรก เริ่มรู้สึกสนใจ และจับตามองคลิปของพวกเขามากยิ่งขึ้น ไม่นานนัก สองสามีภรรยาก็กลายเป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์ที่โด่งดังที่สุด พวกเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นมหาเศรษฐีสามอันดับแรกในโลก YouTube ของเกาหลีใต้ แต่หลังจากรายการออกอากาศได้เพียงหนึ่งสัปดาห์ ก็เกิดเหตุการณ์ที่ทุกคนต่างคาดไม่ถึงขึ้น เพราะทั้งสื่อและสำนักข่าวต่างๆ ล้วนทยอยนำเสนอเรื่องราวของคาร์เกิร์ลและปีเตอร์ โดยบอกว่าพวกเขาเป็นผู้ถือหุ้นเทสลา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บ้าง หรือไม่ก็เป็นยูทูบเบอร์ไฮโซบ้าง ทำให้กระแสของพวกเขาขยายไปกว้างกว่าแค่ใน YouTube จนออกไปสู่สายตาของคนทั่วไป และในตอนนี้เองก็มีบุคคลนิรนามที่อ้างว่ารู้จักสองสามีภรรยาคู่นี้เป็นการส่วนตัว ได้ออกมาคอมเมนต์ถามหาความจริง โดยเขาบอกว่าหลังจากปีเตอร์หรือสามีของคาร์เกิร์ลเรียนจบมหาวิทยาลัย เขาก็เป็นแค่เซลล์ขายรถธรรมดาคนหนึ่ง ภายหลังก็อาศัยเส้นสายของครอบครัวจนได้ทำงานเป็นระยะเวลาสั้นๆในบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพในเกาหลีใต้ เขายังบอกว่าความจริงแล้วปีเตอร์ไม่ใช่ลูกมหาเศรษฐีที่ไหน หลังจากตกงานที่อเมริกาก็ยังเคยต้องอาศัยเงินชดเชยเพื่อใช้ชีวิตอยู่ช่วงหนึ่งด้วย ส่วนที่ปีเตอร์บอกว่าเป็นหัวหน้าโปรดิวเซอร์ Top Gear ในเกาหลีใต้นั้นก็โอเวอร์เกินไป เพราะความจริงแล้วเขาก็แค่เป็นหนึ่งในโปรดิวเซอร์บริษัท outsource ในเกาหลีใต้ของรายการ Top Gear เท่านั้น ถ้าหากผลงานของเขาโดดเด่นก็ว่าไปอย่าง แต่ตอนทำงานปีเตอร์ก็ยังสร้างภาระเอาไว้ไม่น้อยเหมือนกัน ไม่เพียงคนรอบตัวออกมาเปิดโปง แม้แต่บรรดาผู้ชมก็เริ่มสงสัยกับสิ่งที่คาร์เกิร์ลและปีเตอร์เคยพูดและบอกไว้ในคลิป ชาวเน็ตที่รู้สึกผิดสังเกตจึงเริ่มปฏิบัติการอย่างรวดเร็ว ไม่นานก็ค้นพบว่าชีวิตสังคมชั้นสูงในช่องคาร์เกิร์ลหลายคลิปมีหลายส่วนที่ไม่ชัดเจน อย่างแรกก็คือในคลิปที่เข้าร่วมปาร์ตี้กับราชวงศ์ชั้นสูงในอังกฤษก็ถูกเปิดเผยว่ามันเป็นแค่ปาร์ตี้ทั่วไปที่ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้ในราคาเพียง เจ็ดสิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ สองพันสามร้อย บาท ส่วนพาดหัวคลิปที่ตั้งเอาไว้ว่านำชมโดยลูกสาวคนเดียวของแมคคลาเรนนั้น ความจริงแล้วเธอก็ไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โตอะไรเหมือนที่ทุกคนเข้าใจผิดกัน เพราะหน้าที่ปกติของเธอก็คือการนำแขกเยี่ยมชมบริษัทและโรงงาน แค่เพียงประสานเรื่องไปยังสำนักงานใหญ่ของแมคคลาเรน แค่นี้ลูกสาวคนเดียวของผู้ก่อตั้งก็จะออกมาให้การต้อนรับด้วยตัวเอง อันดับต่อมาก็คือ เมื่อชาวเน็ตสอบถามไปยังเบียร์เชจู ที่คาร์เกิลบอกว่าได้ทุ่มทรัพย์สินส่วนใหญ่ลงไป จนได้กลายเป็นผู้ถือหุ้นหลักของบริษัทสัญชาติเกาหลีใต้แห่งนี้ แต่ทางบริษัทก็ตอบกลับมาว่า ผู้ถือหุ้นหลักมีเพียงตัวแทนของบริษัทเพียงหนึ่งคนเท่านั้น และไม่มีผู้ถือหุ้นใหญ่รายอื่นอีก ถ้าหากคาร์เกิลไม่ได้เพ้อเจ้อทางเดียวที่จะเป็นไปได้ก็คือ ในช่วงแรกของการก่อตั้งบริษัทเบียร์แห่งนี้ อาจจะเคยเปิดการระดมทุน crowdfunding ออนไลน์ แต่จากรายงานที่บริษัทเปิดเผยต่อสาธารณชน แสดงให้เห็นว่า crowdfunding ที่ระดมได้สูงสุดก็แค่ สอง ล้านวอน หรือประมาณ หกหมื่น บาทเท่านั้น ซึ่งมันก็ย้อนแย้งกับคำพูดของเธออยู่พอสมควร และในบรรดาคำโกหกของคาร์เกิล สิ่งที่ทำให้ตกเป็นเป้าสายตามากที่สุดก็คือ การที่ปีเตอร์บอกว่า ตนเองเป็นผู้ถือหุ้นเทสลา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับการเป็นเพื่อนบ้านของอีลอน มัสก์ ชาวเน็ตได้เข้าไปค้นหารายชื่อผู้ถือหุ้นหลักที่เทสลาได้ยืนยันไว้กับตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ และไม่ว่าจะพลิกแผ่นดินหายังไง ก็ไม่พบชื่อของปีเตอร์พาร์คเลยแม้แต่น้อย ซึ่งบริษัทหรือเครือใหญ่ๆ อย่างเทสลาหรือซัมซุงต่อให้ถือหุ้นไม่ถึง หนึ่งเปอ ปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ายังมีอำนาจมากอยู่ดี โดยในรายชื่อผู้ถือหุ้นของเทสลาก็ระบุไว้อย่างชัดเจน ทั้งตัวอีลอน มัสก์ก็ถือหุ้นอยู่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และบุคคลอื่นๆ ที่ถือหุ้นอยู่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หมายความว่าถือหุ้นอยู่น้อย ก็เลยไม่ได้รับการระบุชื่อ และจากคำบอกเล่าของปีเตอร์ ก็ยังมีช่องโหว่ใหญ่อีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ เมื่อลองคำนวณจากอายุของปีเตอร์ จะพบว่าตอนที่อีลอน มัสก์เริ่มก่อตั้งบริษัทนั้น เขาก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงอยู่แล้ว แถมยังอาศัยอยู่ในลอสแองเจลิส ส่วนปีเตอร์ก็ยังเป็นเพียงแค่นักเรียน high school จึงเป็นไปได้ยากที่จะมีโอกาสได้ร่วมลงทุน ต่อให้เขาเริ่มลงทุนเมื่อเข้าเรียนอุดมศึกษาแล้ว แต่มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นของปีเตอร์ก็อยู่ห่างจากลอสแองเจลิสนับพันไมล์ แล้วจะบอกว่าเป็นเพื่อนบ้านกันได้ยังไง สรุปก็คือข้อมูลเหล่านี้ล้วนแสดงให้เห็นว่าสองสามีภรรยาที่เคยอ้างว่าตนเองถือหุ้นเทสลา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้น ความจริงแล้วก็เป็นเพียงแค่นักลงทุนรายย่อยทั่วไป ไม่ได้เป็นแชโบ หรือมหาเศรษฐีเหมือนที่ใครๆเล่าลือกัน ถ้าอย่างนั้นทำไมพวกเขาจึงสามารถเปลี่ยนรถหรูคันใหม่ได้ในทุกคลิป และทำอย่างไรจึงได้ภาพต้นแบบของรถเฟอร์รารี่รุ่นใหม่จากดีไซเนอร์มาได้ ในเรื่องราวของพวกเขามีอะไรที่สามารถเชื่อถือได้บ้าง ชาวเน็ตต่างคาดเดากันว่า ปีเตอร์อาจจะแอบอ้างตำแหน่งโปรดิวเซอร์รายการ Top Gear เกาหลีใต้ ไปขอการสนับสนุนจากบริษัทรถหรูต่างๆ โดยบอกว่ายืมมาถ่ายทำเพื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างคอนเทนต์ในช่อง YouTube ของตัวเอง ดังนั้นรถสปอร์ตหรือเรือยอชต์ที่ปรากฏในคลิป จึงเป็นสปอนเซอร์ที่สนับสนุนรายการ หรือแค่เช่าเขามา ส่วนการสัมมนาของนักออกแบบรถเฟอร์รารี่ก็ได้รับการยืนยันแล้วว่า เกิดขึ้นจากการส่งอีเมลเชิญของนักศึกษาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศ จากนั้นจึงร่วมมือกับ Top Gear เกาหลีใต้ เพื่อจัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้น ปีเตอร์และคาร์เกิร์ลอาจจะแค่ไปร่วมงานแถลงข่าว ก็เลยได้มีโอกาสพบกับนักออกแบบ แม้จะใช้วิธีการขอสปอนเซอร์ หรือเช่ามาเพื่อถ่ายคลิปลงช่องของตัวเอง ล้วนไม่ใช่สิ่งที่ผิด เพียงแต่สองสามีภรรยาคู่นี้กลับไม่เคยอธิบายให้ชัดเจน ทำให้ผู้ชมเข้าใจผิดว่าทั้งหมดเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของตนเอง นอกจากนั้นก็ยังคอมเมนต์หรือกดไลค์ความคิดเห็นที่ทำให้คนเข้าใจผิดได้ พฤติกรรมเหล่านี้ถือว่าเกินขอบเขตการนำเสนอไลฟ์สไตล์ของคนรวย แต่กลับให้ความรู้สึกเหมือนการหลอกลวง เพราะว่าเมื่อคาร์เกิร์ลไปออกรายการ และมอบรูปภาพต้นแบบรถเฟอร์รารี่ให้กับยูแจซอกนั้น พวกเขาก็เล่นประเด็นเรื่องรูปภาพต้นแบบรถเฟอร์รารี่นี้เป็นจุดขาย โดยบอกว่าภาพดังกล่าวมีเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ใบ แต่ละใบมีมูลค่า หนึ่ง ล้านวอน และยังไลฟ์เพื่อโฆษณาชวนเชื่ออีกว่า ถ้าคนที่ชื่นชอบรถเฟอร์รารี่จริงๆคนไหน แขวนรูปภาพอันล้ำค่านี้ไว้ในบ้านของตัวเอง บางทีอาจจะมีสักวันที่สามารถซื้อรถเฟอร์รารี่แบบนี้จริงๆได้ คาร์เกิร์ล ใช้ช่อง YouTube ของตัวเองเป็นเครื่องมือในการขายภาพดังกล่าว ซึ่งถ้าหากขายได้หมดจริงๆ ก็คาดว่าน่าจะได้กำไรถึง ห้าร้อย ล้านวอน หรือประมาณ สิบสี่ ล้านบาท ซึ่งสำหรับพวกเขาแล้วก็คงไม่ใช่เรื่องเล่นๆ หลังจากรายการออกอากาศได้หนึ่งเดือน จนมีข้อสงสัยและข้อพิพาทต่างๆตามมามากมาย พวกเขาถึงได้รีบระงับการขายภาพดังกล่าว พร้อมทั้งลบคลิปและช่อง YouTube ของตัวเอง ซึ่งถือเป็นการยอมรับแบบไกลๆ ส่วนรายการเกาหลีใต้ดังกล่าว ก็ได้ออกแถลงการขอโทษ โดยยอมรับว่าไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลของแขกรับเชิญให้รอบคอบ จนกลายเป็นตัวช่วยกระพือเรื่องลวงโลกนี้ ขณะเดียวกัน ผู้ผลิตรายการก็ได้ชี้แจงว่า หลังจากทางรายการพิจารณาแล้ว จึงได้ให้มีการตัดภาพขณะที่ทั้งคู่มอบรูปภาพให้กับยูแจซอก และพิธีกรอีกคนออก เพราะเห็นว่าไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหารายการ แต่หลังจากออกอากาศ คาร์เกิร์ล กลับนำคลิปส่วนนี้ไปลงในช่อง YouTube ของตัวเอง เพื่อขายรูปภาพดังกล่าว ซึ่งตรงจุดนี้ทางรายการได้รีบชี้แจงทันทีว่า ห้ามนำไปใช้เพื่อหาผลประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ พร้อมทั้งเรียกร้องให้ลบคลิปดังกล่าว ส่วนรูปภาพที่ทางพิธีกรได้รับ ก็ได้ดำเนินการส่งกลับคืนพวกเขาแล้วทันที คาร์เกิร์ลและสามีจึงได้ลงแถลงการขอโทษในช่องของตนเอง โดยบอกว่าพวกเขาอยากให้ช่องโตเร็วๆ จะได้มีผู้ชมเยอะๆ จึงได้เลือกเล่นประเด็นและวิธีการนำเสนอดังกล่าว แม้จะมีสปอนเซอร์ให้รถมาทดลองขับ แต่กลับไม่ยอมพูดให้ชัดเจน ทำเป็นเหมือนกำลังขับรถของตัวเอง พวกเขายอมรับว่าในคลิปตนเองได้ใช้วิธีการที่โอเวอร์ไปหน่อย เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ชม แต่กลับปฏิเสธว่าพวกเขาไม่เคยพูดเรื่องที่เป็นแชโบกับผู้ถือหุ้นหลัก หลังจากเหตุการณ์ผ่านไปนานหลายเดือน ดูจากข้อมูลที่เหลืออยู่ตอนนี้ พบว่าคลิปทั้งหมดในช่องของคาร์เกิร์ลได้ถูกลบออกไปหมดแล้ว ส่วนใบสั่งซื้อรูปภาพดังกล่าวก็ถูกยกเลิกทั้งหมดเหมือนกัน ส่วนสัญญาระหว่างปีเตอร์กับท็อปเกียร์เกาหลีใต้ก็ถูกล้มเลิกอย่างเป็นทางการ เรื่องราวก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ในยุคที่ผู้บริโภคก็สามารถเป็นผู้ผลิตรายการได้ แค่เพียงมีคอนเทนต์ ไม่ว่าใครก็สามารถสร้างช่องของตัวเองได้ทั้งนั้น ยูทูบเบอร์ชื่อดังยุคใหม่ก็มีทั้งที่เป็นแชโบ และเจ้าของธุรกิจจริงๆ ที่ออกมาบอกเล่าไลฟ์สไตล์และโฆษณาบริษัทกับผลิตภัณฑ์ของตัวเอง และไม่ว่าจะเป็นประเทศไหน หรือแพลตฟอร์มไหนๆ ก็ล้วนแล้วแต่มีคลิปที่กระหายเงินแบบนี้ด้วยกันทั้งนั้น เพื่อกระตุ้นกิเลสและดึงดูดยอดวิว อีกด้านหนึ่ง เนื้อหาในคลิปเหล่านี้ก็ได้แสดงให้เห็นถึงชีวิตที่คนทั่วไปยากจะสัมผัสได้ และยังเป็นการเปิดโลกทัศน์อีกด้าน แต่ในขณะเดียวกันก็กลับเป็นการกระตุ้นกิเลสให้เกิดค่านิยมเห็นแก่เงินมากขึ้น แต่ไม่ว่าคลิปเหล่านี้จะดีหรือร้าย และควรค่าที่ทุกคนจะรับชมหรือไม่ก็ตาม แต่ภาพลักษณ์เศรษฐีจอมปลอมที่คาร์เกิร์ลและปีเตอร์สร้างขึ้น เพื่อเรียกร้องความสนใจจากผู้ชม ก็ได้กลายเป็นพฤติกรรมหลอกลวงไปแล้วในที่สุด ดังนั้นทุกคนจึงต้องระมัดระวังกันให้ดีนะคะ ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง ทุกการกดไลค์ของทุกคนคือกำลังใจของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ